สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ เป็นเรื่องของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ล่าสุดครับมีรายงานออกมาจาก The Athletic นะครับ โดยนักข่าวอย่างเดวิดออสตีนได้มีการรายงานออกมานะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจอามาดูโอนาน่ามิดฟิลด์อนาคตไกลของทางเอเวอร์ตันนั่นเองนะครับผลงานส่วนตัวของนักเตะยอดเยี่ยม แต่ผลงานภาพรวมของทางสโมสรอาจจะไม่ดีก็ตาม ราคาของโอนาน่าน่าจะประมาณ 50-60 ล้านปอนด์ได้ นี่คือเรื่องแรกครับ เรื่องที่ 2 ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังโดนปาดหน้าถึง 2 ดีลครับ นั่นก็คือคิมมินแจ แล้วก็ล่าสุดก็น่าจะเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮน2นักเตะตัวสำคัญของนาโปลีครับที่เปเชเนี่ยกำลังให้ความสนใจอยู่นะครับรายงานในเรื่องของเบนจามินปาวาครับมุมมองของคริสเตียนฟอลนักข่าวคนดังของฝั่งเยอรมันเนี่ยมีการให้ข้อมูลกันออกมาครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่สนใจทาบทามเบนจามินปาวาแนวรับของบาเยิร์นมิวนิกรายนี้ที่มีโอกาสย้ายทีมสูงในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับมีหลายทีมในอังกฤษให้ความสนใจครับแล้วก็ถ้าเกิดนับในยุโรปเนี่ยก็มีเชลซีบาร์เซโลนาเอซีมิลานอินเตอร์มิลานนะครับที่สนใจแนวรับรายนี้ด้วยสำหรับเฟเดริโกเคียซ่าครับก็ล่าสุดมีรายงานข่าว gossip ออกมาจากคอเรเรเดโลสปอร์ตนะครับสื่อของอิตาลีมีการระบุว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีแผนกลับมาล่าตัวเคียซ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่หลายซัมเมอร์ก่อนเนี่ยลิเวอร์พูลเคยให้ความสนใจแนวรุกรายนี้แล้วก็โดนปัดข้อเสนอมาก่อนแต่รอบนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับที่ทางเคียซ่าเนี่ยจะย้ายออกจากยูเว่นะครับลิเวอร์พูลกำลังติดตามสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดนะครับนอกเหนือจากนั้นยังมีนิวคาสเซิลบาเยิร์นมิวนิกที่ให้ความสนใจด้วยราคาค่าตัวน่าจะอยู่ประมาณ 35-45 ล้านยูโรได้นะครับที่ยูเวนตุสต้องการก็เป็นราคาที่ลดลงมาจากหลายตลาดซัมเมอร์ก่อนนะครับสำหรับมานูโคเน่ครับล่าสุดพอทางนักกีฬาของบุนเซนกัตบักออกมายอมรับครับว่าพร้อมปล่อยมานูโคเน่ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่งก็จะเป็นการเข้าทางลิเวอร์พูลนี่แหละที่กำลังให้ความสนใจมิดฟิลด์รายนี้อยู่นะครับแล้วก็มีเชลซีด้วยนะที่ให้ความสนใจนะครับส่วนกระแสข่าวของอาร์เซนอลล่าสุดไปมีข่าวเชื่อมโยงกับคายฮาแวร์ตนะครับศูนย์หน้าของทางเชลซีนะฮะซึ่งว่ากันว่าทางอาร์เซนอลเนี่ยก็สนใจในการดึงตัวนักเตะรายนี้นะครับแล้วก็ดีลของฮาแวร์ตกับเรอัลมาดริดเนี่ยเงียบไปแล้วนะฮะไม่น่าจะเกิดขึ้นได้แล้วนะครับส่วนเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยก็น่าจะประมาณ 60-70 ล้านปอนด์ได้ซึ่งอาร์เตต้าชื่นชอบนักเตะรายนี้นะครับรวมไปถึงในรายของอันเดโอนาน่าครับก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เชลซีเนี่ยสนใจ ในการดึงกันเข้ามาเป็นผู้รักษาประตูรายใหม่ในยุคของโปเชติโน่นะครับแต่ว่าข้อเสนอล่าสุดที่ทางเชลซียื่นให้ 40 ล้านปอนด์โดนอินเตอร์มิลานบอกปัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังมีอีกรายครับที่เชลซีมีข่าวเชื่อมโยงนะครับล่าสุดเลกิฟรายงานว่าเชลซีได้มีการติดต่อไปหาเอซีมิลานเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวไมค์เมยองเข้ามาร่วมทีมนะครับผลงานก็ดีทั้งคู่นะทั้งโอนาน่าแล้วก็ไมค์เมยองนะฮะราคาก็แรงทั้งคู่ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับโจชัวคิมมิดครับตามรายงานจากบุนโดเดวาติโวครับสื่อดังของสเปนมีการระบุว่าโจชัวคิมมิดเนี่ยมีความสนใจที่จะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับทางนักเตะเนี่ยก็ทราบดีครับว่าบาร์เซโลนาชื่นชมในตัวของเขาเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็นักเตะมองว่านี่คือโอกาสที่ดีครับที่จะได้ย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาทางชาบีเองเนี่ยนะฮะในส่วนตัวเนี่ยก็ต้องการตัวแทนของเซโอบูสเกตด้วยที่มีการประกาศอำลาสโมสรไปก็เลยมาลงเอยที่ทางคิมมิชนี่แหละที่น่าสนใจที่สุดนะครับส่วนในรายของอิลคายกุนโดกันครับก็มีกระแสข่าวเหมือนกันครับว่าบาร์เซโลนาตกเป็นข่าวนะครับว่ามีแผนที่จะประกาศสัญญาอิลคายกุนโดกันหลังเกม UCL นะฮะที่ซิตี้พบกับอินเตอร์มิลานนั่นเองนะครับก็มีข่าวร้อนแรงแบบต่อเนื่องทั้งคิมมิชแล้วก็อิลคายกุนโดกันนะครับมิดฟิลด์อีกหนึ่งรายครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับบาเยิร์นนะครับนั่นก็คือโซฟิยานอัมราบัตมิดฟิลด์ของฟิออเรนติน่าครับซึ่งมีรายงานระบุออกมาครับว่าถ้าเกิดบาเยิร์นพลาดการได้ตัวดิแคนไรท์ในรายของโซฟิยานอัมราบัตเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกรองลงมาที่อินเตอร์มิลานเนี่ยเตรียมที่จะจริงจังแล้วก็ดึงตัวเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเอามาเพิ่มเติมในตำแหน่งมิดฟิลด์แดนกลางนะครับสำหรับความเคลื่อนไหวของคริสเตียนบูริสิตครับมีรายงานออกมาจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับมีการระบุว่าเชลซีเนี่ยพร้อมปล่อยคริสเตียนพูลิซิชออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หากเงื่อนไขเป็นไปตามที่สโมสรต้องการก็มีหลายนักเตะนะครับที่เชลซีเตรียมปล่อยตัวนะฮะทั้งพูลิซิช ไคฮาแวร์ต เมสันเมาส์เชื่อมโยงกับแมนยูมาติโอโควาซิชเชื่อมโยงกับทางซิตี้ด้วยนะครับทางด้านเวสต์แฮมครับก็กำลังมีการมองหาตัวแทนดีแคนไรท์นะครับโดยที่ล่าสุดเนี่ยไปลงเอยที่แอสซอนอาวาเรสครับแนวรับตัวเก่งของอาแจ็กนั่นเองที่มีความหลากหลายเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลางแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับนั่นเองราคาเนี่ยก็ประมาณ40ล้านปอนด์แล้วก็มีการพ่วง add-on อีก5ล้านปอนด์นะฮะที่ทางเวสต์แฮมเนี่ยจะต้องจ่ายในรายของนักเตะรายนี้แล้วก็อีกหนึ่งรายก็คือชัวปริญญาครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางฟูแล่มก็ตกเป็นเป้าหมายด้วยนะครับสำหรับเอเมริกราปอร์ตนะฮะก็มีข่าวเชื่อมโยงเช่นเดียวกันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมปล่อยเอเมริกลาปอร์ตออกจากทีมนะครับหากทางสโมสรเนี่ยมีการได้แนวรับรายใหม่เข้ามาก็พร้อมปล่อยทันทีนะครับจริงๆแนวรับที่มีอยู่ก็แข็งแกร่งมากพออยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นการย้ายทีมของลาปอกเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆอีกหนึ่งรายครับที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมของซิตี้นั่นก็คือเบอร์นาโดซิลวานะครับล่าสุดเปเชพร้อมที่จะดำเนินการเจรจาคว้าตัวเบอร์นาโดซิลวาแบบจริงจังตามรายงานออกมาจากสื่อของฝั่งฝรั่งเศสนะครับตอนนี้ก็มีรายงานระบุเพิ่มเติมนะว่าที่ปรึกษา ของทางเปแอสเชเนี่ยได้มีการดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะในการเข้าพูดคุยในการเจรจานักเตะรายใหม่ๆเข้ามาร่วมทีมซึ่งซิวาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรายชื่อแล้วกันที่ทางเปแอสเชเนี่ยจริงจังอยู่ส่วนในรายของลาโตโรมาร์ติเนสครับตอนนี้ก็ไปมีข่าวกับเรอัลมาดริดนะฮะเรอัลมาดริดเนี่ยจริงๆเขามีการเล็งแฮร์รี่เคนกันเอาไว้ครับแต่ว่าในรายของเคนเนี่ยมันเป็นเรื่องยากค่าตัวเนี่ยค่อนข้างสูงประมาณ100ล้านปอนด์ทำให้พวกเขาก็เตรียมเปลี่ยนเป้าหมายมาสนใจลาโตโรมาร์ติเนสที่ผลงานดีเหมือนกันแล้วก็เป็นนักเตะที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับราคาอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยอาจจะถูกกว่าทางแฮร์รี่เคนเล็กน้อยแล้วกันนะครับคาดกันว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก 80-90 ล้านประมาณนั้นครับแต่ว่าเคนเนี่ยมัน100ล้านก็ถือว่าสูงเกินไปนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ